สวัสดีครับปั้นจัน
อะไรครับแม่
วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับ
ไปไปแจกของขวัญที่ให้กระลา
เอาของขวัญไปจับฉลากใช่ไหม
ใช่
เนื่องในวันเด็กในหมู่บ้านใช่ไหม กับเพื่อนๆในหมู่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับว้าว
ไหนของขวัญเราอยู่ไหน นี่ไปยกไปเลยลูก ยกไปเลยค่ะ
รถมันหนักนะ
ไป อ่ะแล้วถือไปเลยอ่ะ อ่ะปั้นจั่นมาถือแล้ว อ่ะถือไปเลยค่ะเรายก
โอ้ดัง
ไปเลยค่ะ ยกไปเลยค่ะ
มันมองไม่เห็น มองไม่เห็นพี่มองได้พี่มองไม่เห็น
เราจะเอาของขวัญไปจับฉลากแล้วนะ ไปเลย ปั้นจั่นตานำไปเลย
แล้วเราอ่ะ
นำไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ไปไว้ที่งานเลยค่ะ
พ่ออยู่ไหน
พ่อพาไปเลย พ่อพาไปดิพ่อ ไปเลยแล้ว นู่นตรงนู้นค่ะ ที่เรากำลังจะไปจับฉลากกันอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปเลยค่ะ ตรงนู้นเลยครับ
ไปที่โต๊ะนู่นเลยครับ
ค่ะ ไป เดินไปเลยค่ะ นู่นไปวางตรงโต๊ะเลยลูกไป <laughs> ไป วางเลยค่ะ โอเค อ่าอันนี้ของปั้นจัน
อันนี้ของหนูนะ ของปั้นจั่นนะครับ
<laughs> โอเคป่ะ นี่นะครับ น้องปั้นจั่นเขาจะ อยากกินป๊อปคอร์นใช่ไหมครับ กินป๊อปคอร์นใช่ไหมครับ อ่า บอกลุงอู๋ขอบคุณครับลุงอู๋ด้วยนะ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะมีป๊อปคอร์นให้เด็กๆกินด้วยนะครับ อันนี้นะครับ โอ้เยอะแยะเลยเห็นไหมนะ มีเพื่อนปั้นจั่นเยอะแยะเลย นี่
เก็บถุงไว้ให้แปะด้วยนะลูก
ทำไงก่อนครับทำไงก่อนครับทำไงก่อนครับ
เก็บถุงไว้นะ แล้วกลับเอากลับมาตักอีกนะ
ทำไงก่อนครับ ทำไงก่อนครับขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับทำไงมือ เอ นี่ปั้นจั่น ได้ป๊อปคอร์นมากินแล้ว ไหนขอแม่ ขอแม่ชิมบ้างสิ ไหนดิ มาชิม โอเค ครับป๊อปคอร์นอร่อยไหมครับ ป๊อปคอร์นอร่อยไหมไหนตอบแม่สิไหนดิอร่อยไหมครับ อร่อยไหมอร่อยครับอ่ะนั่งนั่งนั่งกินแบ่งแบ่งเพื่อนด้วยนะ เราต้องแบ่งปันกันนะโอเคไหม โอเคแล้วเดี๋ยวรอจับฉลากกันเนาะโอเคนะ ปั้นจั่นมาดูนี่แล้วปั้นจั่น
น้องจันมาดูนี่ดิ
มาดูไอติมหลอดนี่อ่าเห็นไหมปั้นจั่นเคยกินไหมครับ ไม่เคย เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาอุ้มอาอุ้มกำลังทำให้กินอยู่เดี๋ยวรอรอไอติมแข็งก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมา
เดี๋ยว โยกหมุน
ป้าจันลองทำไอติมนะคะ โอ้โห เออโอเค หมุนหมุนหมุนไปหมุนมาดูเพื่อนๆปั้นจั่นเป็นไงเมื่อกี้หมุนมันเมื่อยมือไหมอะฮะปั้นจั่นครับปั้นจั่น เมื่อกี้หมุนหมุนแล้วมันเป็นยังไงเมื่อยเมื่อยแขนไหมเมื่อยมือไหมเมื่อยเมื่อยมือเหรอลูกฮะ
ไม่ เอาน้ำให้กินหน่อย
เหรอ เออแต่เรารอไอติมแข็งแล้วเดี๋ยวแม่ให้กินเนาะโอเคไหมโอเคไหมครับโอเคเนาะเราไปเอาไอติมใช่ไหมครับ ไป
เพราะว่าที่เราเคี้ยวไปอะมันคือฟันเรานะฮะ
เลยไหนไอติมอยู่ไหน อ่าขอพี่ปกป้องเลยครับพี่ปกป้องไอติมอ่า เออเอาไหมขอบคุณครับพี่ปกป้องเลยนะ นี่ปั้นจั่นกินไอติม หลอดครั้งแรกนะคะ
อ่ะมาเช็คยอดของขวัญกันหน่อยดีกว่าฮะ
นี่ของมีไอติมให้เด็กๆด้วย
มี แปดสิบแปดทับร้อยสามมาแล้ว
ขอบคุณครับ
แปดสิบแปดทับเก้าเจ็ดมาแล้วฮะเก้าหกมาแล้วเก้าห้ามาแล้ว
โอเค โอ้โห ไหนมาดูซิไหนชิมดูซิชิมดูซิเป็นยังไงไหนไหนชิมดูซิ
แปดสิบแปดทับแปดแปดมาแล้วครับ ทับแปดหกก็มาแล้ว
อ่า
ร้อยสองมาแล้วเรียบร้อย
ตักได้
แปดสิบแปดทับหนึ่งสิบสี่มาแล้วครับเก้าสองนะครับบ้านผมเองมาแล้วเรียบร้อย
ได้ เป็นไง รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเป็นไงครับ
เฮ้ยมันมีแปดสิบห้าจุดสองแล้ววะคืออะไรวะ
เป็นน้ำอารมณ์ดูแล้ว
เป็นน้ำอัดลมใช่แล้วเขาใช้น้ำอัดลมทำอะครับใช้น้ำอัดลมทำใช่ครับ
ศูนย์สองหนึ่งศูนย์
แม่ชิมเมื่อกี้เป็นยังไงครับ ไหน อืม อร่อยมันเป็นไอติมโค้กนี่เป็นไอติมน้ำโค้กใช่ไหม ปั้นจั่นเดี๋ยวเราไปดูของขวัญกันดีกว่าดูเขาประดับของขวัญสวย ไฟสวยนะเออไปดูไฟสวยปะ
ครับผมก็
นี่มันจะมีของขวัญนะคะที่เขาจะมาจับของขวัญ นี่ดูนี่ดิ
สำหรับระบบแสงสีเสียงในค่ำคืนนี้นะครับผมก็
เอ อนี่อันนี้จะเป็นของขวัญเยอะแยะเลยเห็นไหมเนี่ย
ดำเนินการโดย Big Boy Party นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้เครื่องเสียงทั้งกลางแจ้งนะครับและ indoor ก็
โอ้ยนี่จะเป็นของขวัญที่เราจะมาจับของขวัญกันนะปั้นจั่นเป็นยังไง
สามารถเรียกใช้บริการได้นะครับ
ปั้นจั่นทำอะไรอ่ะปั้นจั่นปั้นจั่นครับ
อ่านะครับก็ เฟรนช์ฟรายนะครับทอดใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับมาหยิบกันได้เลยนะ
ปั้นจั่น ปั้น ปั้นกินอะไรครับ
กินแตงโม
แตงโมเหรอครับอร่อยไหมแตงโม
กรอบ ฟรายนี้
ฮะฉลากแล้วเดินไปเลยค่ะ
อ๋อคนละบ้าน
ได้เวลาจับฉลากแล้วค่ะ เออจับฉลากค่ะ อ่าไปมอบก่อนอ่าเออ น่ารักปั้นจั่นยิ้มด้วยน่ารัก
อ่ะปั้นจั่นยิ้มนิดนึงครับ
อ่าพอ
ยิ้มนิดนึงยิ้มครับ ยิ้มครับ ยิ้มอีกครับ อีกนิดนึงครับ อีกครับ อืมสุดยอดครับผม ปั้นจั่นมีความรู้สึกว่าไงครับ สนุกไหมครับปั้นจั่นครับ
ดูครับ
เลือกเอาหนึ่งเบอร์ เลือกเอาหนึ่งเบอร์ครับ
ปั้นจั่นเขาจับฉลากแล้วนะคะ
อ่ะหันหันไปทางนู้นลูกหันไปทางนู้น
เบอร์อะไร ไหนหันมาทางนี้ดิเบอร์อะไรคะเบอร์สาม
อ่า อ่ะเบอร์สามครับผมครับ ของใครเนาะปั้นจั่นจะได้ของใครครับ
โอ้โหไปดูของขวัญ สาม
อ่ะแปดสี่ครับแปดสี่ ยิ้มครับยิ้ม
เออลูกคุณไม่ถือคบเพลิงมาเหรอคะ
ยิ้ม
ลูกคุณถือคบเพลิงมาเหรอคะ
อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออถ่ายรูปก่อน นี่ อ๋อได้ของพี่ภ
คุ้มกันไม่ดีแบบนั้นลูก
ู ไหนมาดูซิอันนี้คือของขวัญที่ปั้นจั่นจับมาได้นะคะ
อ้าวรางวัลใหญ่มา
อ๋อโหมันคืออะไรลูกมันคืออะไร อันนี้คืออะไร
ต้องเข้า
หมอนข้าง
บอกเลยว่า
เป็นหมอนข้างนะคะ
ของดีครับ อันนี้ของดี
จานสนุกไหมครับ
หนูครับ
เหรอมาจากงานจับฉลาก เพื่อนเยอะแยะเลยใช่ไหม ใช่ไหมมีใครบ้างเพื่อนเนี่ยเพื่อนที่มามีใครบ้าง
มีเพื่อนพี่ปู มีเพื่อนภู
เออ เหรอมีใครอีกด้วยใช่ไหม
งานเลี้ยง
เหรออ่ะปั้นจั่นปิดคลิปแล้วปั้นจั่นปิดคลิป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไม่ไหนนั้นนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย อ่า